ขอแสดงความยินดีกับน้องเพลงพิมพ์ลดากับความสำเร็จ เป็นรางวัลของขวัญที่ยิ่งใหญ่อยู่เด้
แม่นค่ะ
ยิ่งใหญ่ในชีวิตเลยเด้
ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งที่น้องภูมิใจมากๆ
ใช่
เวลาน้องเว้าถึงเรื่องนี้น้องรู้สึกว่าสีหน้าน้องสิภูมิใจมากๆ
ใช่ แม่น
ที่สามารถทำให้พ่อแม่อยู่อย่างสบายได้อีกขั้นหนึ่งเลย
ใช่ และน้องก็ยังเด็กอยู่ ยังอายุเพียง
ค่ะ
17
ค่ะ
แต่ได้สิ่งสิ่งนี้มาก็คือ โอ้โห ดีใจแฟนคลับแห่คอมเมนต์
ค่ะ
ยินดีนำเนาะพี่น้องเนาะล่าสุดเราก็เห็นน้องเพลงไลฟ์สด
บอกว่าออกมาแจ้งข่าวให้แม่ๆแฟนคลับ
ใช
แล้วคน่ ก็พูดถึงหลาย ๆ ประเด็นในที่น้องเพลงพิมพ์ลดาได้มีการออกมาไลฟ์สด
อืม อืม
ก็คือเรื่องขึ้นบ้านใหม่นั่นแหละพี่กุ๊ก
อ๋อ เรื่องนี้ใช่ไหมที่เรามาแสดงความยินดีด้วยน้องก็เว้าหลายๆอย่างเนาะในไลฟ์สดเราก็จะตัดสิ่งสำคัญมาว่าน้องพูดถึงพ่อบิ๊กยังไงด้วยนี่แหละ
ใช่ ค่ะ ค่ะ อันนี้น่ารักมากๆ น้องก็คือยังไม่ลืม
น่ารัก
ค่ะ
ยังน่ารัก เพราะว่าก่อนหน้านั้นมีดราม่าฮันเด
เดาหลายๆว่า
มีดราม่าหลายว่า
มันมีดราม่านั่นแหละ
บางคลิปที่น้องให้สัมภาษณ์ น้องลืมขอบคุณใครหรือเปล่า
เออ
ในตอก็เอาไปตัดท่อนนั้นลง ช่วงที่น้องขอบคุณว่าไม่มีพ่อบิ๊ก แต่ครั้งนี้น้องก็น่ารัก แล้วก็เวลาน้องคอมเมนต์เอ้ยน้องโพสต์น้องอิหยังน้องก็จะเว้าถึงตลอดเด้
ค่ะ แม่น
เพราะว่าน้องน่ะ เอาคำติชม
อา
เอาไปแก้ปัญหาแก้ปรับปรุงแน่ว่า มีหม่องใดที่เจ้าของเว้าตกบกพร่องไปบ่จั่งซี้นะน่ะ
ค่ะ
แล้วก็นี่ครั้งนี้น้องก็เลยเอาออกมาเว้าเนาะเว้าถึงแล้วก็ไม่ลืมพระคุณพ่อบิ๊กอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันก่อนค่ะพี่น้อง
ค่ะ ไม่ลืมพระคุณพ่อบิ๊ก แล้วก็เอาไงบ่ลืมที่จะบอกถึงพ่อบิ๊กที่ผู้ให้โอกาส
แม่นอ่ะ
ค่ะ
ยินดีกับน้องเพลงขอบคุณค่ะข่าวที่มาชี้แจงก็คือว่าวันที่ 15 มิถุนายนนี้นะคะ น้องเพลงสิขึ้นบ้านใหม่
ค่ะ
วันเสาร์ที่ 15 นะคะเรียนเชิญ FC ทุกคนเรียนเชิญแม่แม่ FC วอ FC ทุกคนเลยค่ะมาร่วมยินดีแล้วก็ให้กำลังใจน้องเพลงนะคะในการขึ้นบ้านใหม่ครั้งนี้
ค่ะ
มาร่วมยินดีนำกันได้จ้า อีกหนึ่งกำลังใจขอบคุณค่ะ ค่ะที่มาชี้แจงก็คือว่าน้องเพลงสิขึ้นบ้านใหม่วันที่15มีแม่แพรวนะคะ ขอบคุณแม่แพรวด้วยนะคะแม่แพรวสิเอาหมอลำนะคะ ไปลงบ้านน้องเพลงก็คือวันที่
อืม ค่ะ
15ตอนเย็นยามมาแรง
ค่ะ
แม่แพรวจะเอาหมอลำเฮ้านี่นะคะ ไปฉลองให้
หมอลำวงแพรวพราว
ขอบคุณแม่แพรวด้วยนะคะ วันที่15น้องเพลงขึ้นบ้านใหม่นะคะ ขอบคุณแม่แพรวด้วยนะคะแม่แพรวสิเอาหมอลำไปให้ไปฉลองให้นะคะ ไปให้พี่น้องมาเลี้ยงได้รับชม
ค่ะ
หมอรำแพรวพราวแล้วก็พร้อมทีมงานนะคะ
ค่ะ
ดีใจที่มี FC รัก ดีใจที่มีแฟนคลับแฟนเพลงที่คอยให้กำลังใจคอย support นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณแม่แพรวแล้วก็แม่ยุ้ยแล้วก็พ่อบิ๊กนะคะที่ทั้งสามคนนี้คือให้โอกาสน้องเพลงนะคะให้โอกาสน้องเพลงมาตั้งแต่มือเปิดวงแล้วก็มือที่น้องเพลงก้าวเข้ามา
อา
ก้าวเข้ามา
ใน ทีมงานนะคะ ขอบคุณแม่แพรวแล้วก็แม่ยุ้ยแล้วก็พ่อบิ๊กด้วยนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ขอบคุณ FC ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณบ้านฮักน้องเพลงด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะที่ให้กำลังใจน้องเพลง
ค่ะ
นี่แหละ ก็คือ
นี่แหละไม่ลืม
ไม่ลืมที่จะขอบคุณ 3 ท่านนี้
แม่นเพราะว่าจากมื้อที่เพิ่นเข้ามามื้อแรกกะพ่อบิ๊กกับแม่แพรก็เป็นคนไปรับถึงบ้านเลย
ค่ะ ใช่
แล้วก็แม่ยุ้ยก็มาช่วยสอนนู่นนี่นั่นให้โอกาสเนาะ ให้โอกาสน้องเพลง แล้วก็ตั้งแต่น้องมาอยู่นี่บ่จักเดือนเดะ
แม่นค่ะ
ถือว่าน้องประสบความสำเร็จเลยนะ ได้บ้าน
บ้านเนี่ยเคยเห็นไลฟ์สดบ้าน
อืม
เฮ็ดเทิงออฟฟิศ ห้องคงห้องครัว ลานจอดรถ
อืม
แล้วน้องก็เหมือนภูมิใจมาก ๆ ในสิ่งที่น้องทำ
ใช่
บอกว่าพ่อแม่ก็ได้อยู่สบายขึ้น
ใช่ แม่น
ถึงจะหลังไม่ใหญ่เวอร์วัง แต่ โอ้ เด็ก 17 เนาะ
อืม
เฮ็ดได้ปานนี้ภูมิใจมาก
ใช่ ก็ภูมิใจ
ๆ แล้วค่ะ
ภูมิใจที่ทำได้
เออ
พี่จะดึง พี่กำลังค้างอยู่ก่อนไปอยู่ แฟนคลับก็มาคอมเมนต์มา ดีใจด้วยเนาะ
ค่ะ
มายินดีด้วย เพิ่นกะ
แฟนคลับแห่ยินดี
แม่น น้องเพลงน่ะ ก็จะเจอดราม่ามาตลอดค่ะพี่น้อง บ่ว่าน้องสิขยับไปไส คือเหมือนว่าน้องเพลงกับแม่แพรวนี่ก็พอเหมือนกัน ถูกดราม่าคือกัน
เออเฮ็ดแม่นค่ะ
ถูกดราม่าแม่น
นิดๆ หน่อย ๆย่างออกจากเรือนซื่อก็ดราม่าแล้ว
แม่น
คือจั่งล่าสุดว่าใส่ชุดดำ อั่น ขึ้นบ้านใหม่นั่นน่ะ
อืม
อันนั้นก็ดราม่า ขนาดน้องโตเป็นสาวแล้ว
ใส่ แม่น ใส่ชุดดำขึ้นบ้านใหม่
ค่ะ
แม่แพรวก็ดราม่าว่า
ค่ะ
อ้าว แต่งตัวแม่ไม่ว่าเหรอ ไหนบอกแม่ แม่บอกว่าไม่แต่งตัวแบบนี้
ไม่ให้แต่งตัวแบบนี้ ค่ะ
ก็น่าจะเป็นใน เขาเรียกว่าอะไรนะ สไตล์หมอลำเต็มตัว ก็คือแต่งตามแบบ
ค่ะ
ช่วงวาไรตี ช่วงหยังเนาะ เออช่วงร้องเพลง
ใช่แล้ว คือวันนั้นน่ะพี่กุ๊ก
อืม
คือมันก็อยู่สระว่ายน้ำอยู่พัทยาแต่งแบบนั้นมันก็บ่ผิด
แม่น แล้ววันนั้นน่ะ
ก็ถือว่าปกติ
ก็แม่แพรวก็มีปาร์ตีไง ปาร์ตีริมสระก็แบบว่า
ใช่ค่ะ
เออ โชว์หุ่นโชว์หยังแหน่ แล้วก็บวกกับน้องเพลงก็ได้กินดีท็อกซ์ผลิตภัณฑ์ของแม่แพรวเด้
อ๋อ
ก็ได้แบบว่าเซ็กซี่แหน่
ก็หุ่นเพรียวขึ้น
แม่น แต่กี้น่ะน้องเพลงเนี่ยเข้ามาก็จะอวบๆแหน่ เพราะว่า
ค่ะ
น้องเป็นคนตัวเล็กก็จะดูแบบอ้วนๆเนาะ คนบางคนเขาก็จะว่าจะอ้วนบ่ล่ะ แต่ตอนนี้น้องน่ะผอมหุ่นดีแล้ว
ค่ะ
ก็เริ่มดูดี เริ่มแบบอันนี้ขึ้น น้องก็คืออยากโชว์หุ่นเจ้าของแหน่ประมาณนี้
โอ๊ย ผู้ใดหุ่นดีก็อยากโชว์ตั่วเนาะ
แม่นพี่น้อง แต่ก็บ่ว่าจะเจอดราม่าก็จะเจอทุกเรื่องในการร้องเพลงแหน่
ค่ะ
นู่นนี่นั่นแหน่
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง ล่าสุดนี่ขนาดว่าน้องมาไลฟ์สดขึ้นบ้านใหม่ ก็ยังเอาไปเหมือนว่าไปกัดลงต่อๆ
ไปว่าน้อง ก็คือว่าเรื่อง
อืม ไม่ลืมที่จะขอบคุณนะ
เอ อ
จั่งซี้แหม
ค่ะ แล้วคนก็มาคอมเมนต์แบบพูดหลาย ๆ เรื่องเกี่ยวกับน้องนั่นแหละ เรื่องหน้าตงหน้าตา
แม่น
เรื่องอายุ
เรื่องอายุส่วนมากจะว่า
ส่วนมากเรื่องอายุ
น้องอายุ 30 ขึ้นเออ
ค่ะ
บางคนก็ว่า อ้าว แต่งหน้าหลายบ่
คอลลาเจนความเป็นเด็กหายไปไหน
เออ ประมาณนั้น กะหน้าตาน้องก็เป็นแนวนี้มาแต่ใดเนาะ น้องก็บ่ได้ศัลยกรรมอีหยังเนาะมันก็ธรรมชาติอยู่
น้องก็หน้า เดิมๆ แล้วคำว่า
ธรรมชาติอยู่
แล้วน้องเฮ็ดงานกลางคืน คนที่ไม่ได้พักผ่อนกลางคืนก็จะไม่ค่อยมีคอลลาเจนเท่าไหร่แหละ มันก็เป็นปกติ
แม่น ต้องพักผ่อน
มันต้องพักผ่อนให้เพียงพอค่ะพี่น้อง
ใช่ ข้อยดูตั้งนานนึกว่าใคร ขอโทษจริงๆ บ่ได้ตั้งใจเพิ่นว่า เอ้า นึกว่าป้าแตน บางคนกะ โอ้ย ในต่อๆ มันหลายค่ะ
หลายค่ะพี่น้อง เฮาก็บ่อยากอ่านหลาย เพราะว่ามันแฮง ค่ะ
แต่ว่าอยู่ในเพจน้องเพลง ค่ะ แฟนคลับก็ไปยินดีด้วย ยินดีด้วยกับน้องเพลง ก็สวัสดีจ้าลูกสาว ไปค่ะ บางคนก็บอกว่าจะไปร่วมขึ้นบ้านใหม่น้องเพลง
เพราะว่าน้องเรียนเชิญ FC ทุกคน
แม่น
ค่ะ
FC แล้วก็อยู่ในกลุ่มบ้านฮักเพิ่นจังซี้นะ แล้วมื้อหน้ากะน่าจะได้พวงมาลัย พวงมาลัยแน่นะ เพราะว่า
แน่นอนแหละเนาะ ถ้า
ในทุกๆ วันพิเศษเนาะ
ใช่ค่ะ
FC บ้านฮักจะนำพวงมาลัยพวงใหญ่ไปให้น้องเพลง ไปแสดงความยินดีกับน้องเพลง
ใช่
เราก็ต้องรอดูว่าน้องเพลงจะได้พวงมาลัยหรืออะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
บ่ แล้ว
ในการ
ที่สำคัญหมอลำ แพรวพราวเบิ่งฟรี
แม่แพรว ใช่ แม่แพรวจัดเต็มให้ลูกสาวเลย ก็คือวงหมอลำแพรวพราวเนาะ จะเอายกไปบ้านน้องเพลงเลย ให้ชมฟรีกันเลยค่ะพี่น้อง เราก็ยินดีกับน้องอีกครั้ง กับความสำเร็จของน้องอีกครั้ง สู้ต่อไป ก้าวต่อไป คำดูถูก คำติชมก็คือเราเอาไปปรับปรุงได้ เราเอาไปปล่อยผ่านได้ เพราะว่าเราก็ยังเป็นเด็กอยู่แม่นบ่ล่ะ
แม่น
เฮาก็ยังเดินทางอีกยาวไกลนะ
แม่น
อนาคตเราอีกยาวไกล
อนาคตไปอีกไกล เฮาสิมาแบบบั่นทอนกับดราม่าแค่นี้มันก็ไม่ใช่ เราก็ต้องเดินต่อไป
แม่น เราไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดไปแค้นเขา ปล่อยเขาไป คนไม่ชอบเขาก็ไม่เป็นไร คนที่ชอบเราเป็น FC เราก็ยังมีเยอะ
แม่นค่ะ
แม่น เฮาก็คือเฮาก็บ่ต้องไปฟังมันร้อยพ่อพันแม่เนาะพี่น้องเนาะ มันมีคนรักคนเกลียดมันก็มีอยู่
ธรรมดาแหละ กระแสน้องก็ไม่ตกนะ แบบพวงมาหลอกพวงมาลัยเป็นแสนตอนนั้นล่าสุดน่ะ
แม่น
ก็หลาย
ก็มีตลอด
มีมาตลอด
พวงมาลัยกำลังใจจาก FC น้องก็มีตลอด แล้วก็ FC ก็พยายามแบบว่าคอยสั่งคอยสอนน้อง น้องก็เอาในเรื่องนั้นน่ะที่ FC บอกตักเตือนเอาไปปรับปรุงก็ได้จังซี้แหม
แม่น
คนเราน่ะมันไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิดนะสาวเนย อย่างเช่นร้องเพลงเนี้ย น้องก็มีพรสวรรค์ในเรื่องเสียงเรื่องอะไร แต่ว่าที่คนบอกว่าเสียงไหลแน่ เสียงบ่ถึง เสียงนู่นนี่นั่น เฮาสามารถปรับปรุงได้เด้
มันก็ฝึกฝนได้
ฝึกฝนได้ เพราะว่าน้องยังน้อย แล้วก็
แม่น
สามารถไปเรียนได้ นี่ในช่วงปิดฤดูกาลจังซี้
ไปซ้อมไปรำ
ก็สามารถไปซ้อม แม่น ไปซ้อมไปเรียนรู้ได้ จังใดกะ เฮาก็เดินสายมาสายนี้แล้ว น้องเพลงก็มาสายหมอลำ
แม่น
สายนักร้องอยู่แล้ว ก็สามารถนำคำที่ FC ว่าติเตือนอย่างเงี้ย เอาไปปรับปรุงได้ แก้ไขได้เราไม่ต้องไปโกรธเขา
ค่ะ ใช่ นี่แหละ
คิดซะว่าเขาหวังดีกับเฮาซะ แค่นั้น
แม่น
นี่แหละค่ะพี่น้อง เฮาก็มายินดีกับน้องเพลงเนาะค่ะเนาะ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ขนเงินขนทองเข้าบ้านเยอะๆ เลย
ค่ะ ขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่ของบ้านหลังใหม่ที่แบบ
ใช่
ปังๆ รวยๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปค่ะ น้องเพลงพิมพ์ลดาค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ